เจ้าหน้าที่กองคดีการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ร่วมกับตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าจับกุมสองแม่ลูกที่มีพฤติกรรมเป็นแม่เล้านำเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาค้าประเวณีบริเวณร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งเขตตำบลหนองลาดย่าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ หลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สืบทราบว่าที่ร้านคาราโอเกะแห่งนี้ได้แสวงหาผลประโยชน์จากการค้ามนุษย์ทางเพศจากเด็กโดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาสองคนเป็นแม่ลูกกันคือนางเอนามสมมุติผู้เป็นแม่และนางบีนามสมมุติเป็นลูกสาวซึ่งได้เปิดร้านคาราโอเกะขายอาหารและเครื่องดื่มและมีการนำหญิงสาวมาให้บริการนั่งดริงก์กับลูกค้าสามารถกอดจูบลูบคลำและค้าประเวณีซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีซึ่งเป็นการเข้าลักษณะการค้ามนุษย์โดยการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีจึงนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย บุญทันทุศรีวันรายงาน ชาวบ้านในตำบลสามโคกนำป้ายนับสิบป้ายมาติดไว้บริเวณเกาะกลางถนนปทุมธานีสามโคกบริเวณหน้าหมู่บ้านเบญจพรหลังได้รับความเดือดร้อนจากรถบรรทุกสิบล้อทำถนนพังเป็นหลุมเป็นบ่อประชาชนสัญจรด้วยความลำบากและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยแก้ไขปัญหา ในเวลาต่อมานางวิพรแววศรีผ่องในอำเภอสามโคกได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพื่อรับทราบปัญหาของชาวบ้านพร้อมกับนัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยแก้ไขปัญหากับชาวบ้านที่เสนออย่างเร่งด่วน ทางรถบรรทุกวิ่งจนถนนชำรุดเศษวัสดุหล่นถนนและเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่างดับตลอดเส้นทางปทุมธานีสามโคก ทางด้านนางธนพรพันธ์สังสีแก้วประธานหมู่บ้านเบญจพรกล่าวว่าถนนเป็นลูกคลื่นทำให้ประสบอุบัติเหตุบ่อยครั้งมีรถจักรยานยนต์ขับผ่านมาล้มและมีบาดเจ็บเล็กน้อยหลายรายส่วนรถยนต์ของชาวบ้านต้องเสี่ยงกับช่วงร่างพังชาวบ้านจึงทนไม่ไหวจึงต้องทำป้ายขึ้นมาเพื่อเตือนผู้ใช้ถนนคนอื่นๆโดยเฉพาะคนที่ไม่คุ้นเคยกับเส้นทางก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สนชัยคล้ายแก้วรายงาน จากกรณีที่พระทองสุขหรือตุ๊ลุงแดงอายุ หกสิบหก ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดบ้านฮวกตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเมาสุราขับรถยนต์เก๋งออกไปเกิดอุบัติเหตุจนมีคลิปแชร์ว่อนโซเชียลและมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายโดยวันนี้ทางคณะสงฆ์กำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนบ้านฮวกได้ร่วมหารือในวิหารวัดบ้านฮวกเพื่อขอมติทำการสึกพระทองสุขออกจากการเป็นพระเนื่องจากทำผิดวินัยสงฆ์ซึ่งทางพระก็รับทราบและยินยอมทำการลาสิกขาบท โดยมีพระครูโกศลอรัตวัฒน์เจ้าคณะตำบลภูซางทำการสึกพระรูปดังกล่าว ทางด้านพระทองสุขออกมายอมรับผิดเกี่ยวกับการดื่มสุราและท้าตีท้าต่อยกับชาวบ้านรวมถึงขับรถไปเกิดอุบัติเหตุจนต้องลาสิกขาบทเพราะการกระทำของตนเอง พันวิทย์อยู่ดีรายงาน นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนางกนิกาดำรงวงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสนายณรงค์สังประสิทธิ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสพร้อมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวโครงการส่งเสริมกิจการการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ กิจกรรมการแสดงวัฒนธรรมสองแผ่นดินและกิจกรรมการแข่งขันออฟโรดไทยมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนราธิวาสได้จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวทั้งนี้เพื่อฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้ภายใต้กิจกรรมการแสดงวัฒนธรรมสองแผ่นดินไทยมาเลเซียมีการแสดงบนเวทีกิจกรรมออกร้านอาหารจานเด็ดกิจกรรมออกร้านแสดงสินค้าโอท็อปโดยกำหนดจัดขึ้นระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคมนี้ที่บริเวณสวนกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสส่วนกิจกรรมการแข่งขันออฟโรดไทยมาเลเซียจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสาม กันยายนที่บริเวณหน้าตลาดกลางเกษตรเพื่อการส่งออกจังหวัดนราธิวาสตำบลละหารอำเภอยี่งอ นางกนิกาดำรงประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่าภาพรวมการท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนั้นชอบอาหารการกินของจังหวัดนราธิวาสอยู่แล้วรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดที่มีอยู่หลายแห่งมีดีทั้งอาหารช้อปปิ้งท่องเที่ยวมีครบทุกอย่างรวมถึงการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเข้ามาเที่ยวในครั้งนี้คาดว่าจะมีเงินสะพัดเข้ามาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาท นูอาริซะยะยีริรายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่วัดหนองบัวตำบลท่าใหม่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลเมืองท่าใหม่ผู้นำท้องที่เข้าร่วมในกิจกรรมโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดจันทบุรีร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอท่าใหม่ได้น้อมนำแนวทางของโครงการในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดกิจกรรมจิตอาสาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดศาสนสถานโรงเรียนปลูกต้นไม้ตัดแต่งกิ่งไม้กำจัดวัชพืชทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์และจัดเก็บขยะบริเวณโดยรอบวัดหนองบัวโรงเรียนเทศบาลวัดหนองบัวและถนนเทศบาลสี่ตำบลท่าใหม่ให้สะอาดร่มรื่นเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ส่งเสริมความสมัครสมานสามัคคีของพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในการร่วมกันบำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาชุมชนในพื้นที่ต่างๆร่วมกัน จรัญบรรยงเสนารายงาน